สวัสดีครับ
พวกเรานะครับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
เปย์รักด้วยแมวเลี้ยง
ครับข้าวตังครับรับบทเป็นลิงส์ครับ
ผมเฟิร์สครับรับบทเป็นไทเกอร์ครับ
สตางค์ครับรับบทเป็นเลโอครับ
เกรซครับรับบทหมอปอมครับ
เจเจครับรับบทกระป๋อครับ
นี่คุณเปลี่ยนอาหารแมวเหรอ
ใช่สายผมก็เปลี่ยน
แต่ว่าคุณแมวเขา
ครับข้าวตังเป็นลิงส์ครับลิงส์เนี่ยจะมีความดื้อในแบบของเขาอยู่อะไรเงี้ยครับจะมีกำแพงกับแม่ของเขาแล้วก็กับแมว
พี่โกมันทำชุดคุยลิงขาดอะ
เช่าใหม่ทันไหมเดี๋ยวแม่ไปเช่าให้
แล้วก็ชุดลิงขาดไปกี่ชุดแล้วอะ
แล้วลิงจะเอายังไง
งั้นแม่ก็เลือกมาดิว่าแม่จะเลือกแมวหรือเลือกลิงอะ
เฟิร์สรับบทเป็นไทเกอร์ครับไทเกอร์เนี่ยก็เป็นลูกของเจ้าพ่อที่มั่งคั่งร่ำรวย ที่บ้านก็ปล่อยเงินกู้ครับมีเรื่องนี้เนี่ยแหละที่ผมได้เล่นบทคนรวย เป็นลูกของเจ้าพ่อปล่อยเงินกู้ทีนี้เราก็ใจดีมีฐานะพร้อมเปย์ ใช่รักแมวชอบแมวแต่ว่าแพ้ขนแมว
ทีนี้เนี่ย คุณก็เป็นลูกหนี้ผมแล้ว
เรื่องนี้
ก็ยังมั่งคั่ง
ก็ยังมั่งคั่งอยู่เพราะว่าเป็นหมอมีคลินิกของตัวเอง
โคตรจะเป็นคู่แข่ง
ยังไงก็ต้องรวยอยู่แล้วถ้าไม่รวยเปิดคลินิกไม่ได้
นี่
ทั้งคลินิกมีหมออยู่คนเดียวครับก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นได้บทเป็นหมอครั้งแรกเรื่องอื่นเราก็จะเป็นแบบคนรวยทั่วไปเนาะ
นี่รวยเป็นพิเศษ
รวยเป็นพิเศษแล้วก็มีความรู้ด้วย
นี่แหละ
เป็นแบบตัวละครใจดีอบอุ่นด้วย
บางคนอาจจะรวยอย่างเดียว
รวยอย่างเดียวแต่ไม่มีคนอยากเข้าใกล้ รวยแต่ว่ามีคนอยากเข้าใกล้ ตัวละครหมอปอมจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนจะอยู่ด้วยแล้วจะรู้สึกปลอดภัยรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจอะไรเงี้ยครับก็เลยจะเหนื่อยหน่อยนะ
ไทเกอร์
แต่สนุกดีครับถือว่าเป็นตัวละครที่สนุกดีเพราะว่าด้วย character
ให้คำปรึกษาได้ดี
ใช่ แล้วพูดแล้วสตางค์เลย
คุณค่อยๆดูไปเพราะว่า
บางทีคนเราก็แบบไม่ได้ชอบคนดีไง
ไม่ได้ดี
เอาไป character ผมเรื่องนี้ green flag มากหมายถึงว่าเป็น character green flag หมายถึงว่าเป็นคนดีเหมือนกันแต่ว่า หมอป้อมอาจจะเป็นศัตรู หัวใจ
เขาอาจจะมาช่วยก็ได้นะจริงๆแล้วอาจจะไม่ดูก็ได้นะใครจะไปรู้
ไม่รู้
อ้าวถ้าอยากรู้ต้องยังไงต้องไปดูครับเปรักด้วยแมวเลี้ยงครับ
ครับผมก็สตังค์ครับรับบทเป็นเลโอครับผมเรื่องนี้ก็เป็นน้องชายครับผมต่างแม่กับพี่ข้าวตังครับผมก็ความจริงคล้ายกันมากผมกับพี่ข้าวตัง
คล้ายนะ
จริง character คล้ายๆกันคือจะมีความเป็นแมวที่แบบดื้อๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ในเรื่องคือดื้อตัวจริงคือเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ทั้งคู่เลยครับ
พายับแล้วครับ รีดผ้าหน่อยลูก
รีดผ้าเลยก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าพี่ข้าวตังก็เก่งสมคำล่ำลือจริงครับ
โอ้ยตายตายเก่งทุกคนเก่ง
ส่วนตัวกระป๋อเนี่ยคือเป็นตัวสำคัญของเรื่องเลยก็ว่าได้แล้วไม่มีกระป๋อนี่คาเฟ่นี่ทำงานต่อไม่ได้เปิดไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีน้ำแข็งเสิร์ฟลูกค้าไงเพราะว่าเป็นคนส่งน้ำแข็งใช่ครับก็คือตัวกระป๋อจะเป็นตัวที่สร้างสีสันในเรื่องแล้วกันแล้วก็มีความผูกพันกับคาเฟ่นี้กับเจ๊เหมียวโดยตรงด้วยอาจจะด้วยความที่เจ๊เหมียวเขาเป็นคนใจดีแล้วก็เอ็นดูคนง่ายแล้วกระป๋อนี่ก็อาจจะเป็นเด็กส่งน้ำแข็งที่มาร้านคาเฟ่บ่อยก็เลยได้ความสนิทสนมจากเจ๊เหมียวก็เลยได้มาอยู่ในเรื่องราวนี้ ใช่ครับประมาณนั้น
เจ๊เหมียวคงใช้เฮือกสุดท้ายส่งต่อพลังให้เจ้าหนูนี่
เป็นอะไรใหม่ๆที่พวกเราทุกคนเพิ่งเคยประสบพบเจอครั้งแรกเหมือนกัน
ประสบพบเจอว่าซ่าน
การถ่ายทำกับการถ่ายทำแมวอะไรครับใช่
ผมชอบน้องหมาน้องแมวอยู่แล้วนะครับแต่แค่ว่าก่อนถ่ายมันมีเหตุการณ์ที่ผมไปถ่ายรูปแล้วกำลังโพสอยู่เลยแล้วน้องแมวตกจากหลังคามาแล้วก็ เล็บมาตะปบที่มือผมแล้วก็เป็นแผลใช่แล้วก็เลยแบบว่ากลัวเล็บแมวนึงเพราะว่าเราจำได้ว่าเราต้องไปฉีดบาดทะยักอะทุกเดือนเลยหลังจากนั้นจนครบกี่เข็มนะ5 เข็มใช่ไหมครับหมอป้อม
แกไปฉีดเองลืม
ก็เลยแบบว่ามีกลัวๆบ้างใช่ครับแต่ว่าพอตอนเข้าซีนก็เหมือนว่าทุกคนก็แบบช่วยกันนะแบบว่าเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผมก็โอเค
ตอนสั่นสู้
เหมือนซีนแรกที่เข้าเลยก็ต้องไปอุ้มน้องแมวเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ได้ถูกตัวซะด้วยตัวที่ซิ่งเลยชื่อ
จัมโบ้
ชื่อจัมโบ้จัมโบ้ใช่ ไม่มีทาง
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
ก็
ทุกคนก็เป็นตัวของตัวเองได้ดีครับทุกคนเติบโตมาจากต่างพ่อต่างแม่แต่เราสามารถมาอยู่ที่แห่งนี้รวมกันได้และเกิดเป็นเคมีใหม่ๆครับ
เป็นเลือกสรรหาจากคำจากไหน
ก็แต่ผมว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนในที่นี้จะมีความใจดีอ่ะมีความใจดีเป็นเบสแบบพื้นฐานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็เลยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
blend กันง่าย
blend กันง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือหนึ่งสิ่งที่รู้สึกได้จากทุกคนเลยครับ
ยายว่าลูกค้าคนแรกของเราวันนี้จะเป็นใคร แคชเชียร์คาเฟ่ยินดีต้อน ยาย คนนี้ไม่นับนะ คนนี้เป็นเจ้าหนี้ไม่ใช่ลูกค้า
ทุกคนจะมีความเป็นแมวไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะอย่างเฟิร์สอะไรเฟิร์สอาจจะเหมือนแบบแมวแก่อะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบที่จะนิ่งๆ เขาจะมีความนิ่งอะไรเงี้ยมีความสุขุมอะไรเงี้ยครับพี่เกดพูดอะไรนะ
เปล่าไม่ได้พูดอะไร
เป็นแมวที่ดูโต
แมวโต
แมวโตแมวโต
ไม่ใช่จริงๆสตางค์อ่ะจะมีความเหมือนแมวที่เล่นด้วยกันแบบในเรื่องอะไรเงี้ยคือจัมโบ้นะครับเป็นแมวเด็กเขาจะมี energy เยอะจะกระตือรือร้นในการแบบทำสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยครับ
พี่เจนเหมือนหมาครับ
หน้าผมก็เหมือนหมา
ไม่เหมือน
เฮ้ยจริงๆหน้าเหมือน
ไหนมีคนอ๋อเป็นชิบะ
คนบอกว่าหน้าเหมือน
แต่ใกล้เคียงนะ
ใช่ไหม เพราะลูกพี่หน้าตาดีอยู่
ใช่
ถือว่า
ใช่ใช่หน้าตาดีแปลว่าน่ารักน่าเอ็นดูครับ
ขอบคุณครับ
เหมือนแมวจรหลงทาง เหมือนแมวจรหลงทางที่ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิต แต่บังเอิญมาเจอคาเฟ่นี้ แล้วก็ถูกเจ๊เหมียวรับเลี้ยงไว้ประมาณนั้นครับผม
ครับ
โดนยึดร้านชัวร์ยังไงลิงส์ก็ไม่ทำร้านนี้ต่อ
แต่นี่เป็นสมบัติเดียวที่เจ๊เขาทิ้งไว้เลยนะ
ได้ยินเสียงแมวพูดจริงๆด้วย
คุยกับใคร
อยากเห็นแมวเต้น ถ้าแบบสั่งแมวเต้นได้ก็คงจะมีแบบความสุขอะ เต้นแมวเต้นอย่างเงี้ย
วันนี้เหนื่อยจังเต้นให้ดูหน่อยนี่ feel
ถ้าแต่จริงๆถ้าฟังเขาออกอะไรเงี้ยก็อยากได้ยินเขาบอกรักเหมือนกันนะอยากรู้ว่าเขารักเราเปล่าวะอะไรแล้วเขาแค่หิวเฉยก็เลยมาอ้อน
มันก็ผูกพันแหละหมายถึงว่าคุณเลี้ยงเขามาเขาก็รักแหละ
ใช่
ก็ของกระปอครับรู้สึกว่าเป็นสีสันรู้สึกว่าเขามีความลื่นไหลทางการแสดงเยอะดีครับ
<laughs>
สามารถแต่ละ take เขาสามารถเล่นแต่ละ cut นะแต่ละ take เขาสามารถ
พูดง่ายๆคือแถนั่นเอง
เอาแต่จริงๆนะเป็นคนเดียวที่พี่อู๋ให้ขายมุกให้ขายมุกได้ให้แบบเล่น comedy ได้สุดทางได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อยากลองเป็นไทเกอร์ครับอยากฟังเสียงแมวออก อยากรู้ว่าแมวเขาพูดอะไรอะไรเงี้ยครับเพราะว่าพอเราเลี้ยงหมาเราก็อยากรู้ว่าเขาปกติเขาพูดอะไรกับเรานะเราคุยกับเขาเขาตอบแล้วเพราะว่าเขารู้เรื่องเราไหมอะไรเงี้ยในสิ่งที่บางทีเขาก็ทำตามเราบ้างบางสิ่งก็เดินหนีบ้างอะไรเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเราคุยกับเขารู้เรื่องมันน่าจะดีเนาะ
ผมอยากเป็นหมอปอมครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าอยากลองเป็นหมอบ้าง อยากลองใส่ชุดกาวอยากอยู่คลินิกบ้างอยากเป็นคนเนิบๆใจเย็นๆเป็นคุณหมอดูหล่อๆสุขุมดีอะไรเงี้ย
ได้ดิ
แต่อาจจะไม่รวยแล้วก็โชคดี
ทำได้ character
เป็นนี่แล้วเป็นเลโอแล้วกันครับจริงๆแล้วเขาก็มี background ที่ค่อนข้างสามารถเล่นอะไรได้หลากหลายแล้วก็เป็นตัวละครที่ยังสามารถ comedy ได้อยู่ในเรื่องที่พี่ยอมให้ comedy แล้วก็จะมีความกวนความอะไรเงี้ยเวลาเข้าฉากอะไรเงี้ยอยากลองเล่น
ครับ
แล้ววันนี้ไม่ทวงหนี้เหรอมัวแต่มาช่วยลูกหนี้อย่างผมอยู่ได้
ก็ถ้าผมไม่ช่วยคุณนะคุณจะทำร้านนี้รอดเหรอ
เอ้าก็นึกว่าช่วยเพราะชอบซะอีก
ชอบอะไร
ครับก็คิดว่าทุกคนที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็จะได้รับความอบอุ่น ความสดใส ความนุ่มฟูความน่ารักของน้องแมวไปอย่างเต็มที่ครับแล้วก็ตัวละครต่างๆในเรื่องครับก็คิดว่าน่าจะ fulfill หัวใจทุกคนได้ในทุกวันอังคารนะครับ
ฝากด้วยนะครับ เปย์รักด้วยแมวเลี้ยง CatForCash ครับ รับชมได้ทุกวันอังคารนะครับ เวลา2ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 ครับ หรือสามารถรับชมควบคู่กันไปได้ทางแอปพลิเคชัน True Vision Now ครับ และนี่คือ
The Next Friends เมาส์มอยจอยจอย Feel Friend ครับ